สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Home Planner ค่ะ โดยแอปนี้สามารถจำลองการจัดวางห้อง ตกแต่งภายใน และวางเฟอร์นิเจอร์ได้อย่างสมจริง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการวางแผนตกแต่งห้องก่อนลงมือจริง แอปนี้มีจุดเด่นอยู่ที่ความง่ายในการใช้งาน และฟังก์ชันที่ครบถ้วนสำหรับการออกแบบห้อง ในส่วนของการใช้งานให้เริ่มต้นจากการเลือก Create New Room เพื่อสร้างแบบจำลองห้องใหม่ ผู้ใช้สามารถกำหนดขนาดห้องได้ตามความต้องการ เช่น ห้องนอน ห้องนั่งเล่น หรือห้องทำงาน จากนั้นสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งได้จากคลังภายในแอป ซึ่งมีให้เลือกหลายหมวดหมู่ เช่น เตียง โซฟา โต๊ะ ตู้ หรือแม้กระทั่งของตกแต่งเล็กๆ อย่างโคมไฟและพรม นอกจากนี้ยังปรับสีผนัง วัสดุปูพื้นและแสงภายในห้อง เพื่อให้ได้บรรยากาศที่ต้องการอย่างละเอียด และแอปยังรองรับทั้งมุมมองแบบ สอง มิติสำหรับการจัดแปลน และ สาม มิติสำหรับการดูภาพรวมเสมือนจริง ทำให้เห็นภาพห้องที่ออกแบบได้อย่างชัดเจนก่อนตัดสินใจตกแต่งจริง แอปพลิเคชันนี้สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android เหมาะสำหรับทั้งผู้ที่กำลังจะย้ายบ้าน นักเรียน นักศึกษา ไปจนถึงผู้ที่สนใจด้านการออกแบบ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยให้ทุกคนได้รู้จักเครื่องมือที่ช่วยในการออกแบบห้องได้สะดวกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ